ซึ่งตอนนี้นะคะเราดูแค่ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการซื้อแอร์1ครั้งแต่ได้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ยกตัวอย่างเช่น การป้องกันฝุ่น PM 2.5 สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ หรือยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียได้ ประหยัดไฟจริงไหมแอร์รุ่นนี้ดีไหมแอร์รุ่นนี้ใช้ได้แป๊บเดียวแล้วก็พังแอร์รุ่นนี้ใช้ได้นานนับ 10 ปี อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายๆ คนก็คงกำลังจะเลือกซื้อแอร์ดีๆ สักตัว วันนี้ฝนมี 5 วิธีในการเลือกซื้อแอร์ให้คุ้มค่าและประหยัดไฟมาฝากเพื่อนๆค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการเลือกประเภทของแอร์ค่ะ การเลือกประเภทของแอร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งแรก ๆ เลยที่คนเลือกซื้อแอร์จะต้องคำนึงถึงนะคะ เพราะว่าแอร์แต่ละประเภทนะคะ มันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ซึ่งโดยหลักๆนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 6 ประเภทนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือแอร์ติดผนังหรือ wall type นั่นเองค่ะแอร์ติดผนังหรือ wall type นะคะก็ถือเป็นแอร์บ้านที่นิยมนำมาใช้กันมากที่สุดประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าไปบ้านไหนเราก็ต้องเจอนะคะ ตัวสี่เหลี่ยมพื้นผ้ายาวๆนั่นแหละค่ะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับห้องที่มีพื้นที่น้อยนะคะ เช่นห้องนอน ห้องนั่งเล่น รวมไปถึงคอนโดต่างๆด้วยค่ะ ข้อดีของแอร์ประเภทนี้นะคะ ก็คือมีรูปร่างดีไซน์ที่ทันสมัยมีให้เราเลือกใช้หลากหลายยี่ห้อเลย มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ติดตั้งง่าย แล้วก็มีเสียงที่เงียบค่ะ ในส่วนของข้อเสียนะคะ ก็คือมันจะไม่เหมาะที่จะทำงานหนักๆ เพราะว่าตัวคอยล์เย็นเนี่ยมันมีขนาดเล็กนั่นเอง ข้อ 2 แอร์แบบตั้งพื้นหรือแอร์แบบแขวนค่ะ ตัวนี้เป็นแอร์ที่เหมาะสำหรับพื้นที่ขนาดเล็กไปจนถึงพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะคะ เช่น ห้องนอน สำนักงานอาคาร ร้านอาหาร รวมไปถึงห้องประชุมด้วยค่ะ ข้อดีของแอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะตั้งพื้น หรือจะใช้เป็นแบบแขวนก็ได้ค่ะ สามารถใช้งานได้หลากหลายเข้าได้กับทุกสถานที่ และมีการระบายลมได้ดีค่ะ ในส่วนของข้อเสียนะคะ แอร์ประเภทนี้มันจะมีรูปแบบให้เราเลือกใช้น้อยค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 3 ค่ะ แอร์แบบตู้ตั้ง แอร์แบบนี้นะคะก็จะมีลักษณะตู้ๆทรงสูงนะคะ มีกำลังลมที่แรง เราก็จะเห็นได้บ่อยๆนะคะ ในพวกตามร้านค้าร้านอาหาร ซึ่งก็จะเหมาะมากสำหรับร้านที่มีคนเปิดเข้าเปิดออกเดินเข้าเดินออกอยู่เป็นประจำนะคะ ข้อดีของแอร์ประเภทนี้นะคะ ก็คือเราสามารถยกไปติดตั้งได้เลย มันมีการติดตั้งที่ง่ายมาก และมันยังสามารถทำความเย็นได้เร็วด้วยค่ะ ในส่วนของข้อเสียของแอร์ประเภทนี้นะคะ ก็คือมันจะทำให้เราเสียพื้นที่ในการตั้งตู้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นแอร์แบบที่ 4 นะคะ แอร์แบบฝังเพดาน เป็นแอร์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับคนที่ชอบแต่งห้องมากๆ เพราะว่าแอร์ชนิดนี้นะคะ จะถูกฝังอยู่ใต้ฝ้าหรือใต้เพดานนะคะ ตัวนี้มันก็จะทำให้ห้องเรานะคะ ดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย พูดง่ายๆว่าต้องการความเย็น แต่ไม่ได้ต้องการเห็นตัวแอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เจ้าของบ้านหลายๆคนที่ชอบทำ built-in นะคะ ก็จะชอบมากเป็นพิเศษค่ะ ข้อดีของแอร์ประเภทนี้นะคะ ก็คือมันจะทำให้บ้านเราดูเรียบร้อยเป็นระเบียบ แต่ข้อเสียนะคะ ก็คือมันติดตั้งยาก แล้วก็ค่าติดตั้งมันจะแพงกว่าแอร์ประเภทอื่นค่ะ ข้อ 5 แอร์แบบหน้าต่าง แอร์ประเภทนี้นะคะ มันจะเป็นการรวมเอาคอยล์เย็นแล้วก็คอยล์ร้อนไว้ในตัวเดียว ซึ่งเราสามารถติดตั้งไว้ที่ผนังกำแพงได้เลย ข้อดีนะคะก็คือประหยัดพื้นที่เพราะว่าเราไม่ต้องเสียพื้นที่ในการติดตั้งคอยล์ร้อนค่ะ ติดตั้งได้ง่ายและมีประสิทธิภาพในการทำความเย็นสูงค่ะ ในส่วนของข้อเสียก็คือมันจะมีเสียงดังนะคะ แล้วก็มันจะมีการสั่นขณะที่เครื่องทำงานค่ะ ต่อไปเป็นประเภทที่ 6 ค่ะ แอร์แบบเคลื่อนที่ ตัวนี้เป็นแอร์ที่ไม่ต้องติดตั้งนะคะทุกคน ก็คือสามารถเข็นแล้วก็ไปใช้งานได้เลย เพียงแค่คุณเสียบปลั๊กแอร์ก็สามารถทำงานได้แล้วค่ะ ข้อดีของแอร์ตัวนี้นะคะก็คือมีขนาดกระทัดรัด เคลื่อนย้ายได้ง่าย ไม่ต้องติดตั้งค่ะ ส่วนข้อเสียก็มีอยู่ค่ะ ก็คือมันสามารถใช้ได้แค่พื้นที่เล็กๆ หรือห้องขนาดเล็กๆ เท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นการเลือก BTU ให้เหมาะสมกับห้องค่ะ BTU คืออะไร BTU ถ้าแปลง่ายๆนะคะ มันก็คือขนาดทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศค่ะ นั่นหมายความว่าห้องเล็กๆ เราก็ใช้ BTU เล็กๆ ถ้าห้องใหญ่เราก็ต้องใช้ BTU มากขึ้นตามขนาดของห้องนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อสำคัญก็คือเราจะต้องเลือกขนาด BTU ให้เหมาะสมกับการใช้งานและขนาดห้องค่ะ ซึ่งถ้าหากเราเลือก BTU ที่น้อยจนเกินไป หรือ BTU ที่มากจนเกินไป มันก็จะส่งผลทำให้ค่าไฟของเรานั้นแพง แล้วก็แอร์เราก็จะเสียง่ายด้วยค่ะ ซึ่งการคำนวณค่า BTU ของแอร์นะคะ เราก็สามารถคำนวณได้คร่าวๆ โดยการเอาขนาดความกว้างความยาวของห้องเรานะคะ คูณด้วย 650 ถึง 800 BTU ต่อตารางเมตรนะคะ ก็จะได้ค่า BTU คร่าวๆสำหรับห้องของเรานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าห้องนั้นๆน่ะมีสภาพการใช้งานเป็นอย่างไร โดนแดดมากไหม เพดานสูงมากไหม ค่าตัวคูณมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถที่จะดูในตารางที่ฝนนำมาให้ดูคร่าวๆ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบก็ได้นะคะ แต่อีกทางเลือกหนึ่งถ้าจะให้ใกล้เคียงนะคะ ก็ให้ช่างที่มีความชำนาญการของบริษัทนั้นๆนะคะ ไปดูหน้างานของเราเลย ตัวนี้มันก็จะทำให้ห้องของเรานะคะ ได้แอร์ที่มี BTU ใกล้เคียงกับสภาพหน้างานการใช้งานจริงค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 3 ค่ะ เลือกแอร์ที่ประหยัดพลังงาน สิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูเลยก็คือการเลือกใช้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่ะ และการเลือกแอร์นะคะ เราก็จะดูที่ค่า EER หรือ SEER ค่ะ โดยที่แอร์ทั่วไปนะคะที่เป็น Fixed Speed ก็คือจะต้องดูค่า EER ส่วนแอร์ที่มีระบบ inverter นะคะ ก็จะดูในส่วนของ SEER ทั้งค่า EER และค่า SEER นะคะ ยิ่งสูงก็จะยิ่งช่วยประหยัดไฟได้เยอะค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะคะ ได้ประกาศการใช้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ออกมาด้วยกัน 4 แบบนะคะ ซึ่งประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2562 นะคะ โดยมีอยู่ 4 รูปแบบด้วยกันก็คือ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาว เบอร์ 5 2 ดาว และเบอร์ 5 3 ดาวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราดูแค่ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งดาวเยอะเนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้ประหยัดไฟได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งหากการเลือกซื้อแอร์ของทุกท่านนะคะ ถ้าเน้นประหยัดพลังงานและประหยัดค่าไฟ การเลือกระบบ inverter ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าระบบ inverter นะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถปรับความเร็วรอบของคอมเพรสเซอร์ได้ตามอุณหภูมิห้องอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแตกต่างกับแอร์ธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ที่เมื่อความเย็นถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มันก็จะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ทันที ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้กินค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะในการเริ่ม reset ระบบใหม่ จนเกิดอาการไฟกระชากในบ้านเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็เลยทำให้ระบบ inverter นั้นประหยัดค่าไฟหรือประหยัดพลังงานได้มากกว่าแอร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ข้อ 4 คุณสมบัติพิเศษ นอกจากที่เราจะเลือกแอร์เพราะความเย็นแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมเลือกคุณสมบัติพิเศษของแอร์นั้นๆด้วยค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการซื้อแอร์หนึ่งครั้ง แต่ได้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ยกตัวอย่างเช่น การป้องกันฝุ่น PM 2.5 สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ หรือยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียได้ รวมไปถึงช่วยลดกลิ่นอับอากาศ หรือแม้แต่การทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยค่ะ ข้อ 5 การติดตั้งและการบริการหลังการขาย การติดตั้งนะคะ เราก็ควรจะเลือกช่างที่ได้รับการอบรมจากบริษัทที่เราซื้อแอร์โดยตรงนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจว่าการติดตั้งและการบำรุงรักษาในระยะยาวนั้น เป็นไปตามมาตรฐานของแต่ละยี่ห้อค่ะ ดังนั้นหากเลือกแอร์ที่ดีแล้วก็อย่าลืมเลือกช่างติดตั้งที่ชำนาญการด้วยค่ะ ในส่วนของบริการหลังการขายนะคะ เราก็สามารถดูจำนวนปีที่รับประกันได้ ยิ่งจำนวนปีสูงๆนะคะ มันก็จะทำให้เรายิ่งมั่นใจในตัวของผลิตภัณฑ์มากขึ้น อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือดูรีวิวต่างๆ ตามพวกเว็บไซต์หรือกระทู้บอร์ดต่างๆนะคะ อย่างเช่น pantip นะคะ มีให้ดูเยอะมากๆเลย ทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย ประหยัดไฟจริงไหมแอร์รุ่นนี้ดีไหมแอร์รุ่นนี้ใช้ได้แป๊บเดียวแล้วก็พังแอร์รุ่นนี้ใช้ได้นานนับ 10 ปี ตัวนี้เราสามารถไปดูได้นะคะ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลาย ๆ คนมาแชร์ความรู้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ในส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เราก็จะต้องดูที่ศูนย์บริการนะคะว่ามีครอบคลุมทั่วประเทศไหม ซึ่งการซื้อแอร์หนึ่งเครื่องนะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นการเลือกแอร์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดคุ้มค่ามากที่สุด และประหยัดไฟประหยัดพลังงานให้เราได้มากที่สุด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรทำค่ะ